สำหรับราศีกุมในเดือนสิงหาคมนะคะ กด next ไปเป็นเดือนกันยายนกันยายนเลยค่ะไม่ใช่ คือคุณจะต้องอยู่ดูของอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเจ็บก่อนจนกว่าจะผ่านพ้นไปได้แล้วเราค่อยมาลุ้นกันว่าเดือนกันยาของคุณเนี่ยจะดีไหมก็ต้องมาติดตามกันที่ช่อง PASSIONFRUIT และฟันดวงกับควีนดาบนั่นเองนะคะอ่ะราศีกุมนะคะจริงๆจะไม่ค่อยดีนะต้องพูดกันตามตรงนะในนี้จะมีการติดขัดในเรื่องของ late delay ล่าช้าการที่ต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆเงินมีการช็อตตั้งแต่ต้นเดือนนะคะอยู่ที่ตอนนี้เราคุยกันตรงๆก่อนว่าถ้าคุณจัดการบริหารดีคุณมีการเก็บออมหรือคุณคิดจะดูเคลียร์หนี้สินอะไรวางระบบทางการเงินและวางแผนสำรองสำหรับเรื่องงานเอาไว้ด้วยนะคะเช่นหาดูงานเสริมงานอดิเรกหรือว่าวางแผนเรื่องการต่อยอดอะไรใดๆเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะมันจะเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่สำหรับคนราศีกุมในเดือนนี้เหมือนกันนะว่าจะพอหรือไปต่อกับอาชีพที่ทำอยู่จะเอายังไงกับตัวเองดังนั้นแพรให้เป็นว่าสิ่งใดๆกับทุกๆเรื่องนะคะที่เราจะทายกันในวันนี้คุณลองตั้งเป้าหมายระยะยาวเช่น สามถึงห้า ปีจากนี้คุณอยากให้ชีวิตคุณมีคุณภาพชีวิตแบบไหนอยากใช้ชีวิตยังไงนะคะก็ออกแบบตัวเองได้เลยค่ะเพราะนั่นจะเป็นเรื่องที่ดีกับตัวคุณนั่นเอง สำหรับในเรื่องของการงานเราจะมีสาม part นะคะก็คือคนทำงานประจำนะคะรวมทั้งเอกชนรัฐวิสาหกิจราชการเนี่ยแล้วก็งานประจำทั่วไปนะคะอย่างที่สองคือคนตกงานคนว่างงานคนหางานทำอยู่นะคะอย่างที่สามจะเป็นคนทำธุรกิจส่วนตัว เอส เอ็ม อี เอ่อฟรีแลนซ์ค้าขาย entrepreneur แล้วก็สตาร์ทอัพนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของคนที่ทำงานประจำก่อนนะคะบางคนหนึ่งในบางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ตกงานหรือถูกบีบออกหรือบริษัทไม่สามารถไปต่อด้วยแล้วนะคะก็จะอยู่ในจุดแรกที่แพรพูดว่าวางแผนสำรองเผื่อไว้เตรียมหางานอื่นๆเผื่อไว้ได้เลยคราวนี้มันเป็นไปได้ว่าหนึ่งอ่ะเรื่องงานเราก็พูดไปแล้วว่ามีเกณฑ์ออกจากงานนะคะอย่างที่สองมันเป็นไปได้ว่าแนวโน้ม ถ้าเขายื่นข้อเสนอเช่นให้คุณเดินทางได้ไหมหรือว่าคุณสามารถไปอยู่ตามบริษัทแม่บริษัทลูกในไทยในต่างประเทศอะไรควรจะไปได้เลยนะคะเพราะคิดว่ามันคือโอกาสที่ดีที่คุณจะยังได้งานอยู่หรืออย่างที่สามมันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนภายในองค์กรนะคะซึ่งแพรให้เป็นว่าอาจจะมีถ้าสมมุติคุณยังได้ทำงานอยู่แต่เขาลดเงินเดือนลงก็ยังถือว่าโอเคนะคะให้เป็นว่าตึงฝืดเหมือนกันค่ะเขาเรียกง่ายๆว่าหืดขึ้นคอเลยนะคะคนราศีกุมแล้วก็ถ้าคนอ่ะอีกนิดนึงนะคะ ระวังเอกสารสัญญางานที่ผิดพลาด หรือการที่ต้องรับผิดชอบอะไรร่วมกันครั้งใหญ่ ซึ่งแพรมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกเสียใจที่เฮ้ยทำไมเราไม่ได้ทำทำไมเราเราต้องไปแก้ไขอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าทำให้มันผ่านไปจะดีกว่านะคะ อยู่นิ่งๆเฉยๆ พยายาม save ตัวขยับตัวให้น้อยที่สุด เพื่อที่ทำให้คุณอยู่รอดจะดีกว่านะคะอย่างที่สองสำหรับคนที่ตกงานกำลังหางานทำและว่างงาน คุณมีโอกาสได้งานเป็น job เล็กๆ job สั้นๆ ในนี้จะไม่เหมาะกับงานที่ออกหน้านะ จะเป็นงานประเภท contact connection หรืองานที่มันเป็นระยะสั้น การเชื่อมโยงการการประสานงานเนี่ยจะดีกว่า แล้วก็ดีกับงานเบื้องหลังด้วยนะคะ ก็ให้เป็นว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้ามันมี job สั้นๆอะไรก็ลุยได้เลยนั่นเองนะคะ เกณฑ์การได้งานจริงๆมีไหมแพรแนะนำว่าเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังไปเลยจะดีกว่า เหมาะกับการสัมภาษณ์และอย่าลืมลองไปศึกษาเกี่ยวข้องกับจิตวิทยานะคะ การ productive ตัวเอง จิตวิทยาในเรื่องของการที่ทำงานร่วมกันกับคนอื่น เพราะ skill ถัดไปจากนี้จะไม่ใช่ ไอ คิว ไม่ใช่ อี คิว แต่คือ เอ คิว นั่นเองนะคะ มันเป็นทักษะของการปรับตัวและการอยู่รอดนั่นเอง แล้วก็รวมถึงถ้าคุณคิดจะไปเรียนต่อสำหรับการที่เอามาใช้ทักษะในการหางานครั้งต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ สรุปคือเกณฑ์การได้งานก็ยังพอมีอยู่นะคะ แต่จะได้งานเป็นจ็อบเล็กๆ จากความช่วยเหลือที่คุณไปช่วยคนอื่น หรือคนอื่นมาช่วยเราเนี่ยจะทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาและเขานึกถึงคุณนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ เป็นไปได้ว่าคำสั่งอะไรต่างๆเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือจากที่ทดลองอะไรต่างๆมาตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยมันเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนและจนทำให้คุณมั่นใจที่จะไปต่อ แต่ในนี้ถ้าคุณกำลังตัดสินใจจะเอาเกี่ยวกับเทรนด์นวัตกรรมใหม่ๆ รถยนต์ไฟฟ้าเข้ามา หรือว่าบ้าน smart home อะไรต่างๆที่มันจะเป็นการล้ำอนาคตอ่ะแพรว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะในอนาคตมันจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ รวมถึงใครที่ดูเกี่ยวข้องกับแบบเครื่องมือแพทย์ การรักษา โครงการสุขภาพจิตโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันจะยังไปต่อได้ แพรให้เป็นว่ายิ่งถ้าคุณทำอะไรในเชิงลึกซึ้ง หรือโปรเจกต์ธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีการซับซ้อนในมุมมองของการให้อะไรต่อโลก พัฒนาคุณภาพชีวิตระยะยาวซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ดังนั้นอะไรทุกทุกอาชีพของคนที่ทำกิจการส่วนตัวค่ะ ลงทุนทางด้าน ไอ ที และเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แค่มันอาจจะต้องปรับตัวในไทยช้าหน่อย แต่คุณสามารถเอาเทรนด์จากต่างประเทศเช่นอเมริกาหรือยุโรปอ่ะเอาเข้ามาใช้ก็ถือว่าในอนาคตคุณอาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆที่เขานึกถึงคุณด้วยก็ได้นะคะในนี้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งระวังซื้อของมาไม่ตรงปก สั่งสินค้ามาไม่ตรงสเปค คุณลองไปเช็คซัพพลายเออร์หรือว่าดูคุยกับผู้ประกอบการโรงงานอะไรให้ดีกันจริงๆนะคะ รวมถึงเป็นไปได้ติดต่อโดยตรงจะดีกว่าการที่คุณไปสื่อกลางหรือว่าให้คนแบบส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็เช็คดูให้ดีละกันค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินคนราศีกุมในเดือนสิงหาคมนะคะอ่าในนี้มีเกณฑ์เดินทางไกลเกิดขึ้นแล้ว อาจจะมีการเดินทางปุ๊บปั๊บกระทันหัน แต่ให้เป็นว่าเอาเป็นตามที่วางแผนนะ สมมติถ้ามันต้องไปเพราะงานอ่ะก็โอเค หรือถ้าคุณตั้งใจจะไปกับแฟนคนรักครอบครัวอ่ะก็ว่ากันไปนะคะ แต่ก็ดูในเรื่องของพื้นที่เสี่ยง หรือข่าวแวดล้อมนิดนึงนะคะ ก็เช็คตรงนี้ด้วยเนาะอย่างที่สองมีโอกาสที่จะหมดเงินไปกับการรักษาสุขภาพอ่ะถ้าไม่นับไปลงทุนกับเทคโนโลยี ไอ ที อะไรอย่างนะ มีเกณฑ์หมดเงินไปกับการรักษาสุขภาพ การออกรถ การคุยรายละเอียดอะไรก่อนสักอย่าง แต่ทำให้มันได้ของมาและได้เงินบริหารให้ดีๆค่ะ และไหนๆเราก็พูดเรื่องการเงินกันแล้วนะคะ เรามีตัวช่วยดีๆที่จะเสริมการเงินการงาน โชคลาภดึงดูดพลังงานและสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ แน่นอนว่าเรามีสปอนเซอร์จากศรัทธานะคะ และชุดนี้ที่เห็นเนี่ยคือปีเสียคอลเลกชันปลุกเสกจากวัดทิพวารีวิหารที่ออกแบบและดีไซน์มาเป็นอย่างดีด้วยความพิถีพิถันความใส่ใจนะคะ สีดำสนิทแบบนี้ช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวคุณด้วยในราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ สนใจสามารถสอบถามหรือดูข้อมูลได้ที่เพจและรายละเอียดที่เราให้เลยค่ะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะคนราศีกุมอ่าในนี้ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายดีนะคะ แต่มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าระวังเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมใครที่มีสัตว์เลี้ยงระวังสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยหรือมีเกณฑ์สูญเสียสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าตัวคุณถ้ากินอาหารรสจัดในนี้จัดเนี่ยทั้งหวานจัดเค็มจัดหรือมันมาจากสภาวะร่างกายความเครียดสะสมหรืออะไรบางอย่างคนราศีกุมระวังมีเกณฑ์ผ่าตัดได้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับหัวใจโรคกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยสังเกตจากการหืดหอบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ระวังโรคติดเชื้อทางเดินอากาศทางเดินหายใจนั่นเองไอ้ไอ้ที่ว่ามีเกณฑ์ผ่าตัดอะแพ้ให้เป็นว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวอะ หรือแค่แบบเฮ้ยมันนิดเดียวเองมั้งไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายอย่านะคะควรไปเช็คเพื่อความสบายใจว่าไม่ได้เป็นไส้ติ่งไม่ได้เป็นหัวใจหรือปอดไม่ได้แบบมีอะไรอักเสบประมาณนั้นนะคะและที่สำคัญเกี่ยวกับคุณผู้หญิงเลยมดลูกประจำเดือนเรามีความผิดปกติถ้ามันเจ็บจี๊ดหรือเรื่องต่างไปตรวจดูภายในให้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าในนี้ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะระวังกลับมาเช่นความดันไขมันคอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะส่วนที่เหลือถ้าไม่ได้เจ็บป่วยอะไรก็ระวังแค่โรคหวัดไอจามตามฟ้าฝนสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยเท่านั้นเองค่ะกับคนราศีกุมอ่ะอีกนิดนึงข่าวดีสำหรับใครที่อยากจะมีน้องมีบุตรมีลูกนะคะนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ อ่าสำหรับราศีกุมค่ะใครที่รอเรื่องความรักตอนนี้มาแล้วค่ะเย่อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด sub นะคะและอย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้คนใกล้ตัวที่เกิดราศีกุมให้ดูด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเพราะเราจะได้รู้ว่าเรื่องไหนที่คุณชอบมากที่สุดและถ้าคลิปคุณยอดวิวเยอะอาจจะลงก่อนด้วยก็ได้นั่นเองค่ะอ่ามาเราจะแบ่งเป็นสอง part เหมือนเดิมนะคะคนมีคู่ก็คือมีแฟนแต่งงานแล้วนะคะอ่าแล้วก็กรณีที่สองคือคนโสดและการมีคนคุยถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันเพราะยังไม่ commit ในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ commit คือการที่ยังไม่ตกลงเป็นพันธะกันนั่นเองจ้าอ่ะสำหรับในเรื่องของคนมีคู่นะคะแพรให้เป็นว่าในเดือนนี้เนี่ยดูเหมือน ผลัดกันยอมนะจ๊ะผลัดกันยอมคือถ้าคุณร้อนมาเดี๋ยวฉันเย็นเองแต่ถ้าฉันร้อนมาคุณต้องเป็นคนเย็นสลับหน้าที่หมดกันให้ดีนะคะแต่ระวังใครคนใดคนหนึ่งทำงานหนักจนป่วยสุขภาพคนรักคนใกล้ตัวหรือญาติของทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณเจ็บป่วยอะไรเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็ระวังมีความเครียดหรือว่าความกังวลในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ได้ด้วยต่อมาเกณฑ์ที่จะลงทุนเป็นอนาคตร่วมกันเนี่ยก็ยังสามารถทำได้อยู่นะคะอาจจะเป็นอาหารรสมือคุณแม่ homemade แล้วทำร่วมกันกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยสมมติอาจจะแบบแฟนคุณเป็นชาวต่างชาติเอาแบบสูตรชีสเค้กจากสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นอาหารก็ได้นะคะในนี้มันมีการลงทุนทำอะไรร่วมกันแบบ homemade น่ารักน่ารักไม่ใช่การลงทุนใหญ่อยู่เหมือนกันสามารถไปตามออเดอร์ก็ทำให้คุณและแฟนเนี่ยไม่เครียดหรือว่าจะตีกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะทะเลาะเรื่องสูตรหรือเรื่องต่างก็เป็นว่าแบ่งหน้าที่การทำงานให้ดีละกันนะคะคนราศีกุมต่อมานะคะใครที่ อยู่ทางไกลเนี่ยอุปสรรคจะยังมีเยอะอยู่นะก็ให้เป็นว่าใจเย็นๆอย่ากดดันหรืออย่าทะเลาะกันข้ามชาติข้ามประเทศจะดีกว่าพอทุกคนก็ต่างคนต่างเหนื่อยนะรักก็ส่วนรักแต่อย่าทำให้มันบั่นทอนจิตใจลงไปเลยก็ดีต่อกันไว้จะดีกว่านะคะเกณฑ์การเจอกันกับรักทางไกลจะเป็นไปได้ว่าสักประมาณครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะดีกว่าค่ะก็เป็นว่าอยากจะรัก take care ดูแลอะไรยังไงเนี่ยก็ไปเต็มที่กับตอนนั้นจะดีกว่าค่ะแล้วก็ข่าวดีพ่วงกันกับสุขภาพเลยนะคะใครที่กำลังจะมีน้องตั้งครรภ์เนี่ยก็เต็มที่ได้เลยค่ะสำหรับในเดือนสิงหาคมค่ะอ่าแล้วก็สุดท้ายแล้วคนโสดเชื่อว่ามีคนรออยู่เยอะนั่นเองนะคะอ่ะคนโสดสำหรับราศีกุมนะคะ next ไปก่อนเลยดีกว่า <laughs> ฟังมาเหมือนจะปูดีบ้าบอคือเอาอย่างนี้มันมีสองในค่ะคุณขาหนึ่ง มันมีบางคนที่แพรนึกถึงอารมณ์มันเป็นเหมือนเพลงแบบ I feel it coming ของของใครสักคนนะเขาชื่ออะไรอะจำไม่ได้อะก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันอะคือมันเป็นมันเป็นอารมณ์เหมือนรักกำลังมากำลังจะไปได้ดีแล้วอยู่ดีๆมันดันคลายแม็กแล้วอ้าวเทเฉยเลยระวังถูกอยู่ในหมวดที่อยู่ดีๆก็ไม่มีสถานะอยู่ดีๆก็โดนเทอยู่ดีๆก็หายตายไม่บอกเอ้ยไลน์ไม่ตอบนะคะอ่ะประมาณนั้นเลยเลยให้เป็นว่ามันดูงงๆแต่ไอ้บทจะงงเนี่ยมันก็ดันมีคนมาดามใจทันเวลาไอ้ทันเวลาที่ว่ามันเป็นคนที่ให้ความรู้สึกเหนื่อยไหมเป็นไงบ้างวันนี้งานเยอะไหมเฮ้ยมันทรีตใจเราดีว่าอะไรประมาณนี้ให้เป็นว่าคนราศีกุม โสดแบบมีตัวเลือกไปก่อนนะคะคือถึงแม้เนี่ยใครจะไม่เลือกคุณคิดซะว่าคุณก็เลือก ไปเองละกันนะคะรวมถึงคิดคิดคิดเอาแบบง่ายๆเลยนะใครที่ไม่ใช่ไม่ได้เหมาะกับคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกจากชีวิตไปเองนะคะโดยที่คุณไม่ต้องไปเสียใจนานปัดมัสคาร่าแล้วไปเจอคนใหม่ดีกว่าค่ะเพราะว่ายังไงเราใส่แมสเรามองไม่เห็นแล้วปัดปัดขนตาดีกว่านะคะอ่ะคราวนี้ต่อมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะเจอรักเก่ามากวนประสาทถ้าจบดีเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ก็โอเคแต่ประเภทกวนประสาทกวนอะไรก็แล้วแต่แพ้คิดว่าอย่าเอากลับมานะคะเพราะเป็นไปได้ว่ามันจะมีมุกหรืออะไรบางอย่างที่จะเอาคืนเราหรือรู้สึกอยากปั่นเราแค่นั้นแหละเช่นแบบเธอยังมีของสิ่งนี้อยู่ไหมเดี๋ยวเราจะไปเอาคืนนะอ่ะปรากฏ end game เฉยเลย end game คือเป็นการจบด้วยเรื่องบนเตียงนั่นเองนะคะ end game ซะงั้นแล้วอยู่ดีๆสถานะไม่ไปต่อเอางงอีกนะคะแล้วก็ให้เป็นว่าการคนโสดสนิทเลยนะมีโอกาสเจอกันจากกิจกรรมนะคะเช่นคุณอาจจะแบบอยู่ดีเพื่อนลากไปทำเวิร์กช็อปเทียนหอมเอาแล้วไปเจอครูสอนเทียนหอมหล่อลากก็ได้เป็นไปได้นะคะหรืออย่างบางทีแบบคุณไปงาน art แล้วเพื่อนคุณไม่อยากไปอย่างเงี้ยปรากฏคุณไปพบแบบ คนดีๆในนั้นก็ได้นะคะในนี้จะเป็นการเจอจากกิจกรรมมากกว่าในออนไลน์นะคะแล้วก็ที่สำคัญมันอาจจะมี sense หรือเดจาวูอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้นะตรงที่คุณอาจถ้าสมมติคุณกำลังคุยกับใครสักคนอยู่อะสถานที่บางอย่างคุณอาจจะเคยเจอกันมาก่อนสมมติคุณเคยไปคาเฟ่นี้ด้วยกันในช่วงนั้นที่ไล่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือไอ้บางพื้นที่ที่ใกล้บ้านเขาเราก็เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เนียนแบบแอลแอลอ่อยๆหยอดหยอดอะแต่ให้เป็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอะไรบางอย่างก็ให้เป็นว่าความรักของคุณเป็นแบบไหนได้ผลอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะเพราะอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเดือนนี้ของคุณเนี่ยมันดูประหลาดมากเลยเอาจริงๆแต่ก็ให้เป็นว่าโสดไปก่อนแบบสนิทให้คุณเลือกได้ดีกว่าค่ะเอาละภาพรวมของคนราศีกุมเนี่ยอดทนไปก่อนนะคะเหือดขึ้นคอแค่ไหนคุณยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อเพราะภาระเราเยอะนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะกับดวงของคุณในเดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกคุณแล้วก็ทายดวงกับคุณให้เดือนต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะเดือนหน้าราศีของคุณจะมีอะไรดีอะไรเด่นมาติดตามกันได้ที่นี่ค่ะบ๊ายบาย